ทุกคนเมื่อวานซุงเกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทาง ซึ่งวินาทีที่การรู้ว่าแฟนเราแบบเกิดอุบัติเหตุอะใจมันแบบตกไปอยู่ที่ตะตุ่มมือชาใจชาแบบตัวสั่นไปหมดเลยแล้วคือทุกคนเชื่อไหมเมื่อวานตอนเช้าการตื่นมาบอกซุงว่าเฮ้ยระวังนะวันเนี้ยระวังเลยซุงก็ถามว่าทำไม ซึ่งการ์ดได้ยินเสียงคนบอกว่าซุงระวังไอ้ซุงก็บอกว่าคิดดีทำดีก็คือแบบคงไม่เป็นอะไรหรอกปรากฏว่าตกเย็นมาปุ๊บเพิ่งแยกกันรถคันซุงก็คือเกิดอุบัติเหตุเลย
ซุงสตาร์วินอินฟลูชื่อดังประสบอุบัติเหตุรถตกข้างทาง ขณะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เจ้าตัวเผยมีเสียงกระซิบเตือนก่อนเกิดเรื่อง ไปติดตามเหตุการณ์นี้ได้ใน New Plus วันนี้ค่ะ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ทุกคนเมื่อวานซุงเกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทาง ซึ่งวินาทีที่การรู้ว่าแฟนเราแบบเกิดอุบัติเหตุอะใจมันแบบตกไปอยู่ที่ตะตุ่มมือชาใจชาแบบตัวสั่นไปหมดเลย คือการแบบดิ่งมากพยายามตั้งสติสุดๆภาวนาให้แฟนเราแบบต้องไม่เป็นอะไร ขอให้บุญที่ทำมาทั้งหมดขอให้ซุงปลอดภัย คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ตอนนี้ซุงปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณหมอพยาบาลทุกคนนะคะ ที่ช่วยไว้แล้วคือทุกคนเชื่อไหมเมื่อวานตอนเช้าการตื่นมาบอกซุงว่าเฮ้ยระวังนะวันเนี้ยระวังเลยซุงก็ถามว่าทำไม ซึ่งการ์ดได้ยินเสียงคนบอกว่าซุงระวัง ไอ้ซุงก็บอกว่าคิดดีทำดีก็คือแบบคงไม่เป็นอะไรหรอกปรากฏว่าตกเย็นมาปุ๊บเพิ่งแยกกันรถคันซุงก็คือเกิดอุบัติเหตุเลย แต่ยังดีที่คนในรถเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย แต่ว่าตอนนี้รถพังไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอโทษพี่ๆทีมกู้ภัยเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะการ์ดกับเพื่อนๆนะคะ ไปซื้อเสบียงแล้วก็ทำถุงยางชีพเพิ่ม เฮ้ย มาแล้ว มานี่มานี่มานี่ ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยดี หายแล้ว
ทั้งนี้ทางซุงกับแฟนสาวซ้อก้าดเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม เดี๋ยวเราไปย้อนดูกิจกรรมของทั้งสอง ก่อนเกิดรถตกข้างทางกันค่ะ
หมาน้ำ เอา
เงา
ว่าแม่งหิวจัดเลย
อืมมันคงไม่ได้กินอะไรเลยอะ
ออกได้ออกได้ครับ
เดินตามมาซึงมึงใหญ่เลยอ่ะมันน่าจะหิวมาก
แล้วขึ้นแล้วพี่เอาหมดแล้ว
อยู่กับพี่เต้
นี่น่ารักมากเลย เหมือนโคอี้เลยเหมือนโคอี้เลย
ได้ไหมพี่เดี๋ยวให้ผมเดินนะพี่พี่น่าเดินนะพี่
เร็วสามไป
มานี่ลูกมา
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับ ชื่อสาม
สามสาม
ไอ้สาม
สาม
สามมานี่เร็ว
โอเคเฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ สามอะ
สาม
แต่ว่ามันมันเป็นแบบนี้แหละมัน
สามมาที่วันเลย มาขึ้นมาปิดประตูแล้วครับสามมากินสามมาลูกมาสามมา
โอ้ ระวังมือ
อ่าโอเค โอเคสาม
ได้ได้ จะกลายเป็นหมาแดงลูก ลงมาเออ ลงมา
ไป เยี่ยม วิ่งยับ
หมา
สู้ๆพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้เอาใหม่
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ